สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือคุณไอซ์นะคะ เจ้าของแฟรนไชส์ปูไข่ดองมุ้ยกินแซ่บพี่น้องจ๋านะคะ ชื่อร้านเพจนะคะก็คือนะคะแม่มุ้ยกินแซ่บนะคะห้าแยกลาดพร้าวนะคะ คุณไอซ์ขาวันนี้เรามาขายปูไข่ดองมันเยิ้มกันค่ะ พี่น้องกรุงเทพทุกท่านค่ะวันนี้ใครอยากทานปูไข่ดองมันเยิ้ม ของพี่กินแซ่บนะคะ ในกรุงเทพวันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวโปรโมชั่นค่อยฟังเดี๋ยวมาดูแม่ทานก่อนดีกว่านะคะ ตอนนี้พี่น้องมาจาก โห ต้องกินอวดคุณไอซ์เลยนะคะ ว้าว นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำลายไหลคุณไอซ์หิวไหมคะ
หิวค่ะ
คุณไอซ์คุณไอซ์รอแม่ทานก่อนนะคะ ว้าว หืม โอ้โห น้ำดองอร่อยมากเลยค่ะ แบบนี้พี่น้องในกรุงเทพนะคะ ได้กินปูไข่ดองแม่มุ้ยนะคะ ใช้เวลาจัดส่งแค่
สี่สิบห้า นาทีของถึงค่ะ
สี่สิบห้า นาทีได้แซ่บแล้ว อื้อหือ โห ไข่ อื้อหือ อื้อหือ เพิ่งออกจากตู้เย็นใหม่ๆเลยจ้ะ โอ้โห แค่จิ้มก็ซีด ต้องขออนุญาตเสียมารยาทหน่อยนะคะ ให้แฟนชายนั่งดูเรากิน นะคะ อร่อยมาก อือหือ โอ้โห my god อยากจะบีบเนื้อให้ดู ดูสิคะ เอาไปบีใส่ข้าว อื้อหือ นี่ค่ะ คุณไอซ์ค่ะ บอกโปรเลยค่ะว่าคนกรุงเทพจะได้ทานปูอร่อยอร่อยแบบนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
วันนี้นะคะ
คะ
ซื้อปูไข่ดองไซส์ M ห้า กล่อง แถมฟรีกั้งกระดานดอง หนึ่ง กล่องฟรีไปเลยค่ะ
ว้าว
ส่วนไซส์ เอ็กซ์ แอล สาม กล่อง ฟรีกั้งกระดานดอง หนึ่ง กล่องเช่นกันค่ะ
โอ้โห และที่สำคัญนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรเด็ดคุณไอซ์ถือค่ะ คุณไอซ์ถือ ซีฟู้ดเนี่ย แม่บอกเลยว่า สุดยอดนะคะ พี่น้องในกรุงเทพใครอยากทานวันนี้นะคะ รับโปรโมชั่นพิเศษไปเลยแล้วก็ ถ้าใครสั่งในราคาโปรโมชั่นที่เราจัดเซตไว้ให้แล้วนะคะ จะฟรีค่าจัดส่งในกรุงเทพด้วย
ใช่ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ถนนลาดพร้าวซอยลาดพร้าวซอยแปดค่ะใกล้ๆห้าแยกลาดพร้าวเลย
ใจกลางกทมค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ฝากไปด้วยกับร้านแฟรนไชส์นะคะแม่มุ้ยกินแซ่บพี่น้องจ๋าอยากทานหมึก ทานกุ้ง ทานปูทานปลา มีหมดทุกรายการตอนนี้ ปูไข่ดองมันเยิ้มบายแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะ สาขาลาดพร้าว ขอบคุณค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ